เหมือนกับอ๋อโอเค อันนี้ก็เลยเล่นแบบ เอาสนุกของเราคือมันไม่ได้แบบว่าต้องไปส่งครูที่ไหน เขียนเอาสนุกของเราแล้วก็ออกแบบวิธีการ คืออันที่เดี๋ยวผมพูดที่หนึ่งพอเราทำให้มันมี ทิศทางเนี่ยมัน มันก็คือเรื่องของ จุดนำสายตา เส้นพวกนี้มันก็จะพาคนไปหาจุดที่เราอยากจะให้เข้าไปครับ หรือว่า อันนี้เป็นเป็นจุดที่ผมอยากเน้นให้มอง ก็ใส่วงกลมเข้าไปตัวนี้อาจจะเป็นตัวพระเอก แล้วก็ใส่ชื่อ ก็ คือทั้งหมดมันก็เอาทฤษฎีมาแล้วก็ มาลองออกแบบให้มันเป็นในแบบที่เราอยากจะทำครับ
อ๋อที่ copy นี่ก็คือรูปแบบที่เรา เป็นแบบ
ใช่ครับคือคือเหมือนกับว่าเรา เราคิดว่าเรามีกรอบที่เราจะใส่ตัวหนังสือได้แค่นี้เราก็คิด คำที่เราจะ อธิบายให้คนเข้าใจเรื่องที่เราเขียนนะ ให้มันมี เขาเรียกว่าอะไรมันมีมีเชฟคร่าวๆว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือเป็น คือมันก็คือการจัดองค์ประกอบไปแหละ สมมติเรามีองค์ประกอบหลักเป็นอย่างนี้ ทำนองนั้นนะมันก็จะเป็น layout ที่ทำให้ มันดูแล้วมันมี ไม่รก แต่ถ้าตั้งตั้งใจรกมันก็ก็มีก็เป็นสไตล์ได้เหมือนกัน อย่างนี้ก็ เป็นลักษณะเหมือนกับเขียนให้มันเล่าเรื่องอ่าแล้วก็ มีพื้นที่เผื่อไว้ให้ เขียนอธิบายครับ นั่นแหละคือเข้าใจง่ายนั่นคือคำกลับไปคำแรกสุดคือดูแล้วเข้าใจง่ายคือ อันเนี้ย เขียนสดมันก็เลยจะแบบว่าไม่ได้คำนึงถึงสเปซมากนัก แต่ก็คิดว่าทำให้มันแบบทันกับเหตุการณ์ที่เห็นตรงหน้าครับ แต่พวกเงาเงาพวกนี้มาเขียนที่หลังนะ เราก็ ล่างเอาลายตืดๆไปก่อน กับจดให้ทันว่า keyword ของอันนั้นคืออะไร โอเค มา อันนี้ก็มาลายเซ็นแล้ว signature นะ ก็คือหาลายเซ็นที่มันเท่ๆของเรา ของผมก็ คือผมชื่ออธิปัตย์ก็เอาแค่ตัว A พอแล้วก็ กมลเพชร แล้วผมก็ ไปสั่งเขาทำตาสแตมป์ให้ มันก็ กลายเป็นแบบ เก๋ไก๋อะไรบางอย่างขึ้นมา ก็คือทำให้มันเป็นของเราอะง่ายๆ แล้วก็เราต้องใส่ วันที่ ก็คือใส่วันที่เดือนปีนะครับแล้วสถานที่ สถานที่ว่าเราเขียนที่ไหนหรือว่าเรื่องนี้เราไปพบเห็นที่ไหนอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าลงไปได้อีกก็คือใส่เวลา ใส่เวลาหรือว่าใส่ สิ่งที่มันเป็น อย่างเช่นโอ้ช่วงเวลานั้นมันโคตรร้อนอะไร หรืออะไรที่มันแบบมีความพิเศษลึกลงไปก็ใส่ลงไปได้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ ที่ช่วยชีวิตเราได้เยอะก็คือ pointer เรามีตัว N อีกตัว pointer ก็คือ ชี้แล้วก็บอกไปเลยว่าเราเขียนรูปอะไรหรือว่า <laughs> หรือว่าช่วยขยายภาพขยายเรื่องได้ อันนี้ก็จะเป็น โอเคขออีกภาพ
อันนี้ดีไซน์ดีไซน์ฟอนต์เองใช่ไหมสดๆ
อ่า นี่ดีไซน์ฟอนต์เองเยี่ยมเลย
อันนี้นะคะเดี๋ยวขอดูขอดูบ้างสิคะ
ดีมากดีมาก
ที่เมื่อกี้เราบอกว่าให้มีฟอนต์ของตัวไปหาไปหาจากในเน็ตก็ได้หรืออาจจะดีไซน์ของตัวเอง
อ่า อ่า
นี่ค่ะ ดีไซน์สดๆโดยฝีมือเด็กเก้าขวบนี่แอบให้เห็นด้วยเอาละเตรียมหนีอีกแล้วเตรียมหนีอีกแล้ว
วิ่ง หาชูไว้ด้วย เออ
นี่ค่ะเห็นไหมเด็กก็ยังทำได้เลยค่ะ อ่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวขอ อีกแผ่นหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนด้วยกัน
อันนี้เราจะลองวาดจริงเหรอคะอ๋อสรุปสรุปโอเค
อันนี้โดยสรุป เดี๋ยวเดี๋ยวโดยสรุปนิดนึงว่า
ค่อยๆตามกันไปนะคะแล้วเดี๋ยวมาลงมือวาดจริงกันตามที่ได้บอกเล่าขั้นตอนต่างๆภาพรวมของการวาดนะคะ แม้เหมือนแบบทฤษฎีเยอะแต่จริงๆเดี๋ยวเวลาวาดเดี๋ยวดูเหอะออกมาสวยค่ะแต่ละคนบอกแล้วแต่ละคนมี
<laughs>
เขาเรียกมันมีพรสวรรค์ในตัวแหละ
โอเค นี่พอ
แล้วเดี๋ยวจะตกตะลึงในฝีมือตัวเอง
จะสรุปสรุปนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
งานเขียนที่ดีนะผมสำหรับผมนะผมว่า
อืม
มันควรจะมี อย่างที่หนึ่งเลยคือ มุมมองความเห็นของเรา เพราะว่ามันจะได้เป็นไม่เป็นบันทึกของเราใช่ไหมครับเรียกว่า มี พี โอ วี หรือ Point of View ก็คือสิ่งที่เราจุดยืนของเราว่าเรา ต่อเรื่องเนี้ยที่เรามาบันทึกเนี่ยเรามีความคิดยังไง มันจะได้บันทึกว่าอ๋อนะวันนั้นนะเรารู้สึกแบบนั้นแบบนี้ อ่าแล้วก็ เราโอเคมันอาจจะเป็น เป็นสิ่งที่เราเอาไปใช้เพื่อจะไปโน้มน้าวคนอื่นให้เขาเห็นตามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะทำให้งานมันมี มีความเป็นตัวตนของเราครับ แล้วก็ ประเด็นที่เราจะเน้น ที่เราเห็นจากเรื่องเรื่องนั้นๆที่เราจะเน้นประเด็นอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการเขียน คือ การร่างอันนี้พูดถึงการร่าง ควรจะ ควรจะจับให้เร็ว แล้วก็คือคือฝึกให้เขียนให้เร็วอะครับ อ่า อะไรเป็นภาพหลักอะไรเป็นภาพรองเช่นถ้าพี่สมบัติเขาพูดถึงการตอนกิ่งไม้ก็คงต้องเป็นแบบกิ่งที่มันก่อนจะตอนกิ่งที่กำลังตอนแล้วก็ ตอนที่มันมัดเสร็จแล้วมันก็น่าจะมีสามภาพนี้คือถ้าเป็นมุมที่เรา กำหนดแล้วก็คิดคร่าวๆไว้ ถ้าเกิดมีความเร็วมันก็จะทำให้เราร่างได้ก่อนแล้วเราก็โน้ตข้างๆไปก็ได้แล้วค่อยมาเขียนรายละเอียดทีหลังนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาเน้นจุดที่เป็นจุดสำคัญของเรื่อง นะครับ เช่นแบบว่า อันนี้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมัน ลึกเขียนแล้วมันลึกลงไปนะหรือเขาหั่นแล้วมันลึก เน้นว่าต้องกว้างหรือว่ามันต้องยาว คือมันเป็นเรื่องของ ภาพภาพเดียวมันไม่สามารถจะอธิบายได้แล้วก็เขียนขีดเน้นเข้าไปจะใช้ลูกศรโยงหรืออะไรต่างๆครับ ใช่ใช่ แล้วก็เป็นขยาย อันนี้ก็คือการขยายความ เช่นเป็นมีเนื้อหาเพิ่มขึ้น บางทีเราเขียนด้วยดินสอดำเราก็อธิบายเรื่องสีลงไปได้ด้วยด้วยการชี้บอก แล้วก็ สุดท้ายก็คือ คือจบก็คือก็ควรจะสรุป ให้ได้ keyword สำคัญบางอย่างอยู่ข้างใน มันจะทำให้โอเค รู้ว่าทั้งหมดที่เราเรียนมาเนี่ย เพราะว่า กสิกรรมธรรมชาติทำให้ เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้อะไรทำนองนี้มันก็จะเป็น motto สิ่งที่ทำให้